สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆคาร่าเมเชียนไทยในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เรามาที่สวนพลัมเมอร์นะคะ น้องแมวนะคะ น้องแมวของใครก็ไม่รู้นะคะ น่าจะไม่มีเจ้าของนะคะ ไม่มีปลอกคอนะคะ มาเล่นอยู่ที่สวนนะคะ คาร่าก็ชอบ คาร่าเป็นคนรักน้องหมาน้องแมวนะคะ นี่คาร่าเห็นเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ ดูสินะคะ มีการเล่นหยอกล้อกันด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ น่ารักน่ารัก น่ารักไหมคะลูก น่ารักจะเอาไปที่บ้านไหม <laughs> เราไม่ค่อยจะอยู่บ้านเราเดินทางบ่อยไง
ก็พาสปอร์ต
<laughs>
พาสปอร์ตมันไปอยู่เฮาส์ของเขาแล้ว
เออ มันจะไปอยู่เฮาส์ของคาร่า
ย่า เขาบอกนู่นนะคะ
นี่มันพยายามจะขึ้นต้นไม้ มันพยายามจะขึ้นต้นไม้หรือเกาะต้นไม้ ลูกมานั่งใกล้ๆมันสิคะลูก อ่านั่นลูกเรียกมัน มันไม่เป็นไรเลยหรอกลูกมันไม่เป็นอะไร <laughs> มันอยากเล่นกับลูกนะสิ อ้วนเนาะ เนี่ย ตัวแบบ อ้วนท้วนสมบูรณ์เลย นอนกิ้งอีกต่างหาก นอนกิ้งอีกต่างหาก น่ารักจังเลย น่ารักไหมคะลูก
Come here, come here, come here.
Come here come here คาร่าบอกว่า come here come here น่ารักจริงๆเลย ชื่ออะไรคะ
That
ชื่ออะไรคะลูก
มัน เอมันชูเอเอ็นจะมินิง
มันก็ต้องมีชื่อของมันแหละลูก
เราคาไม่รู้
คาร่าไม่รู้มันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลูก
ป้าป้า
ป๊าป๊าไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ป้าป้า
ป๊าป๊าไปเก็บพาร์เมอร์ไม่ต้องเรียกป๊าป๊าค่ะลูก
ป้าป้า ข้ามป้าป้า
ไม่ไม่ป๊าป๊าทำงานอยู่ค่ะลูก นี่มันกำลังปีนต้นไม้อยู่เนี่ย นี่อู้ ปีนได้ด้วยอ่ะลูก
อาจับด้วยอาจับด้วย
คาร่าปีนไม่ได้เดี๋ยวมันหัก แมวมันตัวเล็กมันปีนได้
ก็ก็จะมาลูก
นั่นมันกระโดดลงแล้วนั่นเห็นเปล่าไปนู่นนะคาร่าเรียกมันมาหน่อยดิ โอ้ไม่ปีนไม่ปีนจะปีนได้ไงลูกไม่ใช่แมว ไม่เอาลูกลงมาค่ะลูก
ไม่ได้
เออจะปีนได้ยังไงล่ะ คาร่าตามแมวใหญ่ละมันไปไกลละลูก เออมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น คาร่านี่ก็จะตามไปหาแมว คาร่าก็อยากตามไปหาแมว โอ้ คาร่าเรียกป๊าป๊ามาตรงนี้ดิ ดูพลัมเมอร์ดิค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ คาร่าพอแล้วไม่ต้องตามมันไปแล้วลูก
มามี
จ้าจ้า
มามา
จ้า โอ้เต็มต้นแต่ว่าไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ เต็มต้นแต่ว่าไม่สุกนะคะ
กัน
ยังไม่สุก
มิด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 
ลอง ไม่สุกค่ะ อืม ก็กินได้ไม่สุกฝาดฝาดคาร่าวิ่งตามแมวใหญ่เลย มาตรงนี้ก็เต็มต้นเลยค่ะ ไปแล้วคาร่าตามแมวอย่างเดียวเลยนะคะ
มามี
มาเลยลูกมาเลยไม่ต้องไปตามมันแล้วค่ะลูก
กับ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 
ไปดูป๊าป๊าไปป๊าป๊าอยู่ตรงไหนคะลูกอาหันมาก่อนค่ะลูก คาร่าหันมาก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคาร่าเมเชียนไทยในเยอรมันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คาร่าสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วย โอเคค่ะ